สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเจลแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อโรคในช่วงโควิดกันนะคะ หลายท่านใช้เจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมือแห้งกร้านนะคะ ไม่อยากจะใช้ซ้ำบ่อย วันนี้เราจะมานำเสนอสูตรใหม่ค่ะ ด้วยการผสมสารสกัดว่านหางจระเข้ลงไปนะคะ จะช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ เริ่มต้นเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเตรียมว่านหางจระเข้กันก่อนนะคะ ด้วยการที่หลังจากที่เรา ตัด ว่านหางจระเข้ออกมาแล้วนะคะ มันก็จะมียางสีเหลืองอยู่นะคะ เราก็จะเอามาแช่น้ำเพื่อที่ให้ยางละลายออกมาในน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ายางนี้มันจะระคายเคืองต่อผิวเรานะคะ ถ้าเราเอามาใช้ หลังจากที่เราแช่ไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ เราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ด้วยการหั่นเป็นแว่น แล้วก็หั่นด้านข้างออกนะคะ ปอกเปลือกออกนะคะ จะเป็นวุ้นใสๆนะคะ ในว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะ มันจะมีสารโพลีแซคคาไรด์นะคะ ตัวที่มีประโยชน์ก็คือมาโลอิลกลูแคนจะช่วยสมานแผลนะคะ แล้วก็บำรุงผิว หลังจากนั้นนะคะ เราจะหั่นวุ้นใสๆเนี่ยนะคะ ออกเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋าเล็กๆ เพื่อที่จะให้สารในว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะ ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังจากที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปสกัดนะคะ โดยที่เราจะใส่ เจล ว่านหางจระเข้เนี่ยหนึ่งส่วน กับตัวทำละลายของเราอีกหนึ่งส่วนนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เราจะแช่ไว้แบบนี้หนึ่งอาทิตย์ในตู้เย็น จากนั้นจึงนำมากรอง เราจะได้สารสกัดว่านหางจระเข้เพื่อเตรียมทำเจลแอลกอฮอล์ต่อไปนะคะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ตัวแรกก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราใช้ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตัวที่สองนะคะ Carbopol เก้าสี่ศูนย์ หรือ AQUPEC นะคะ เราใช้ สี่ กรัมนะคะ โดยที่ Carbopol ที่เราซื้อมาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นผงนะคะ อันนี้เรามาแช่ในน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรก่อนนะคะ แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน จนสารก่อเจลพองตัวนะคะ ถึงจะนำมาทำได้นะคะ ตัวที่สามคือตัวกลีเซอรีนค่ะ หก กรัมนะคะ และไตรเอทานอลามีนประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัมนะคะ ใช้เพื่อปรับ พี เอช นะคะ ตัวสุดท้ายของเราก็คือสารสกัดว่านหางจระเข้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ยี่สิบ กรัมค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะนำ Carbopol ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ มาใส่ในหม้อผสมก่อน จะมีลักษณะเป็นเจลเหนียวๆนะคะ เหมือนแป้งเปียกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะ เทเอทิลแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ กลั้วขวดด้วยเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่ให้เจลของเราออกมาให้หมดนะคะ หลังจากที่เราเทเจลหมดแล้วนะคะ ก็ผสมเอทิลแอลกอฮอล์ทั้งหมดนะคะ ลงไปใน หม้อผสมเลยนะคะ หลังจากนั้นกวนให้เข้ากันนะคะ ถ้าเรากวนด้วยมือเนี่ยก็จะเข้ากันช้านะคะ เราก็อาจจะใช้ตัวช่วยโดยการใช้เครื่องกวนนะคะ หลังจากที่เจลเริ่มเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเติมกลีเซอรีนลงไป แล้วกวนต่อนะคะ และปรับ พี เอช ด้วยไตรเอทานอลามีนนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัม นะคะ แล้วกวนให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเจลนะคะ หลังจากที่เจลเซตตัวแล้วนะคะ เราถึงจะเติมสารสกัดว่านหางจระเข้ลงไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นเนื้อเจลเหนียวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ จะใสมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ เจลแอลกอฮอล์ผสมว่านหางจระเข้นะคะ ที่มีลักษณะใสถนอมมือนะคะ มีสารสกัดว่านหางจระเข้ที่ช่วยบำรุงผิวเราด้วยนะคะ หลังจากเจลเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะบรรจุลงขวดนะคะ โดยเราจะเทใส่ขวดบีบก่อนนะคะ เพื่อที่ง่ายต่อการบรรจุ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เจลแอลกอฮอล์สูตรผสมว่านหางจระเข้ของกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ เราจะมีสูตรไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ท่านสามารถนำไปใช้ทำเองที่บ้านได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ